เหตุผลที่ผมนำมาประกอบ ทำให้ผมวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยจะชนะ 2-1 เพราะว่าอะไร
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส
เหตุที่โค้ชธงเชื่อว่าไทยจะชนะทีเด็ดของไทยคือจุดไหน ผมเชื่อว่าแบบนี้ครับ เกมนี้ มันเป็นเกมที่แตกต่างจากทุกเกมสิ้นเชิง เหตุผลที่ผมนำมาประกอบ ทำให้ผมวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยจะชนะ 2-1 เพราะว่าอะไรฟังนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เราจะเล่นภายใต้ สถานการณ์ที่มันแตกต่างจากทุกเกม เราจะเล่นอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นฝ่ายถูกรุกใส่ ไม่เหมือนกับเกมที่อินโดเจอกับเรา ต่างกันครับ เกมนี้มาเลเซีย การเล่นในบ้าน กับฟุตบอลรอบรองชนะเลิศที่ต้องเล่น2เกม เขาเล่นก่อนในบ้านเขาเสียเปรียบ เขาต้องเปิดเกมรุกใส่เราแน่นอน เพราะเขาต้องชนะ เราไว้ก่อนเพราะนัดที่2ต้องมาเจอเรา คู่ต่อสู้ดันขึ้นมาสูงขึ้น เรามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้น และเรามีโอกาสโต้กลับมากขึ้น ไม่ได้อยู่สถานการณ์ที่ขึ้นไปเซตแดน1แดน2แล้วเขาอุดเจาะไม่ได้โดนโต้สถานการณ์มันกลับกัน และแท็กติกกลยุทธ์ของทาง มาเลเซียเล่น 3-4-3 ขณะเล่นเกมลุกหลังมีปริมาณผู้เล่นอยู่น้อยข้างล่าง ผมจึงวิเคราะห์ว่ามันมีโอกาสที่เราจะใช้ปีกที่มีความเร็วโต้กลับ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับมันไม่เหมือนกับทุกเกม นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไทย รูปเกมอาจจะไม่สวยเท่าเดิมแต่ เราจะมีโอกาส ยิงประตูเขามากขึ้น จังหวะยิงประตูอาจจะไม่เยอะ33ครั้ง27ครั้ง แต่แต่ละครั้งเราจะยิงในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้มีปริมาณผู้เล่นในการป้องกันน้อยกว่าทุกเกมพอเข้าใจผมไหมครับเราจะได้ยิงในสถานการณ์ที่มีคู่ต่อสู้อยู่หน้าประตูเขาน้อยกว่าทุกเกม นั่นหมายถึงคู่ต่อสู้บุกขึ้นมา แตกต่างจากทุกเกมที่ปริมาณ ผู้เล่นของคู่ต่อสู้ถอยล่นลงไปอุดหน้าโก จึงต่างกัน ผมจึงวิเคราะห์ว่าไทยจะชนะ 2-1 ด้วยรูปแบบวิธีการเล่นแบบนี้ และ ตัวผู้เล่นผมวิเคราะห์ตามนี้อีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่ได้มาในระบบ 4-4-2 เราจะปรับวิธีการเล่น และธีรศิลป์จะได้สตาร์ทเป็นผู้เล่นสำรองนัดแรกในความคิดของผมนะ ที่อดิศักดิ์ไกรสอนจะได้สตาร์ทเป็น11ตัวแรกในระบบ 4-2-3-1 เอกนิษฐ์ปฐมกับบดินทร์ผาลาจะได้ยืนปีกตำแหน่งเดิม การที่ขาดหายไปของธีรศิลป์ก็จะใส่มิดฟิลด์มา1คน มิดฟิลด์1คนอาจจะเป็นสุมัญญาหรือพีระดลฉ่ำรัศมี แต่มิดฟิลด์2คนก็จะเป็น สารัชอยู่เย็นธีรทรบุญมาทัน back four คือชุดเดิม นี่คือผู้เล่นสตาร์11คนแรกแต่ผมไม่ได้หมายความว่าชุดนี้คือชุดที่ดีที่สุดแต่สำหรับผมชุดนี้คือชุดแท็กติกที่ลงไปล่อเขาแล้วน่าจะได้ผลดีที่สุดและเราค่อยปรับแท็กติกลงไป นี่คือเหตุที่โค้ชธงเชื่อว่าไทยจะชนะ ทีเด็ดของไทยคือจุดไหนคือสิ่งนี้ครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89